เจ้าสบายดีเด้อมื่อนี้มาตัดผมเนาะทรงที่ปเปอร์เฟกตเฟดต่ำนำนำมื่อนี้ใครสนใจอยากตัดทรงนี้ก็เข้ามาตัดอยู่ห้าอาจารย์โทนี้ได้เด้อมื่อนี้ขอบใจน้องไซสุสดรอนะเพิ่นมาไซบริการตลอดเป็นลูกค้าประจำอาจารย์โทนี่นะยิ่งใดก็ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเด้อจ้าผู้ดใดจะมาร์กตัดทรงนี้มาตัดได้เลยเด้อนะห้าอาจารย์โทนี้ตั้งอยู่ข้างหองพักสี่เก็บหนองบ้านหนองบึงคำเด้อเจ้า ติดทางเข้าปฐมบ้านหนองวิงคํำหอมห้าเลยเนาะฮ่าอาจารย์โทนี่เนาะหลายคนถามเขามาหลายมาฮาั่นตั้งอยู่ใส่เนะาะถ้าผู้ใอเห็นคลิปนี้แลลวก็อาจารย์เทนี้บอกเลยว่าห้าอาจารย์เทนี้ตั้งอยู่ข้างหอพักซีเกมเนาะหนองวิ่งคํำติดปฐมทางเข้าหนองวิงคํำหองห้าฝากเดียวกับโซกทวีและซุปเปอร์มาเกตโซกทวีเลยเด็ดเจ้าถ้ามาทางศูนย์วิจัยดินและแมนจะได้เลี้ยว ซ้ายลงมาเนาะถ้าเอามาทางตลาดเขียดจ,จะขึ้นคอยมาหน่อยหนึ่งเลี้ยวขวดเจ้าจะมาเจอห้าอาจารย์โทนี่เลยเนาะผู้ใดอยากเหียนตัดผมซ้ายมีลูกมีหลานเนาะอยากมาเหียนตัดผมก็มามาเหียนอาจารย์โทนี่ได้เนาะอาจารย์โทนี่ครับสอนตัดผมซ้ายนำ้ำขายอุปกรณ์ตัดผมซ้ายนำ้ำสอนตัดผมซ้ายนำ้ำใครอยากรออยากตัดตรงนี้ก็มาใช้บริการได้เด้อเนาะ งานของเฮากะมีห้องแอร์เย็นๆเนาะตัดยั่ห้องแอร์เย็นๆเลยมีตัดมีสระผมเซ็ตผมให้พร้อมตัดแล้วเซ็ตผมให้พร้อมเลยเนาะเจ้าในราคาสาวฮันกีบเดี๋ยวเจ้าโบแพงเนาะราคากันเองเนาะงานเขาตัดจากสร้างมือซีบได้คุณภาพแน่นอนเนาะผู้ใดมาตัดจะได้เจออาจารย์โทนี่ตัดนำแลลวก็มีสร้างกี่น้อยเนาะแล้วก็มีสร้างกรอบเนาะสามสร้างในเจ้าห้านเฮา ตอนนี้ก็ถทึงเวลาการครอบกันครอบตัวนี้อาจารย์เท่านี้ไซส์หนะ้าศูนย์สองเจ็ดเนาะที่ห้าอาจารย์เท่านี้ให้สร้างมือสีแต่งให้มาแต่ฟังไทยเลยเนาะตอนนี้นะการครอบตัวนี้ไซส์ดีบอกต่อนะแหงแหง,นะงแหงงนาองความแหงเจ็ดพันห้องก,กันครอบห้าศูนย์สองเจ็ดสร้างตัดผมควมันซ้อไปไซส์เนาะตัวนี้แหงกว่าเจ็ดสิบปีอีกเนาะตัวนี้แบตแล้วกระทนมีไฟบอกมิเตอร์อีกเด้อกันครอบห้าศูนย์สองเจ็ดตัวนี้ลองไปไซส์เบอง์เลยจะติดใจน้ำนักกระเบาเสียงกระเงียบเีกเนาะอ่าถือว่า ทรงนี้เป็นทรงอ่าเขาเรียนว่นาในหน่อยทรงเปิดข้างได้คำภาษาลาวว่าภาษาลาวทรงเปิดข้างตีนตามเฟดขาวตำเฟดออกสไตล์ที่เพอร์เฟเนาะตัวนี้ก็มาะกับวัยรุ่นแนะ่เนาะก็แบบตัดออกเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแนะ่หน่อยหนึ่งตัวนี้เนาะก็แบบออกสุภาพสุภาพนี่ก็ได้เนาะตัดไปเฮ็ดเบี้ยก็ได้บุยมีปัญหาตัวนี้นกเ็เรียวเบืองละมันสุภาพนะเข้าใจหลายๆเจ้า